สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับใน krukosit chanel นะครับ channel แห่งความรู้ที่ krukosit จะนำความรู้ มาฝากผู้ที่สนใจ นะครับ วันนี้ก็เป็น ความรู้จากนะครับ อา อาหารเช้านะครับของ krukosit ในวันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ ขนมที่ มีประวัติศาสตร์นะครับมาพอสมควรนะครับ นะครับขนมอยู่ตรงหน้านี้แล้วครับขนมนี้นะครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ขนมนี้ นะครับขนมนี้ชื่อว่าขนมฝรั่งกุฎีจีน ฝรั่งกุฎีจีนเป็นขนมชื่อดังนะครับย่านวังหลังนะครับกทมเนาะ วัง ศิริราชนะครับแถวแถว ศิริราชนะครับแถวแถวโรงพยาบาลศิริราชนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาชิมกันนะครับเรามารู้กันก่อนว่าไอ้ขนม ชื่อแปลกๆเนี่ยที่คนไม่เคยได้ยินนะครับ ขนมฝรั่งกุฎีจีนเนี่ย มันเป็นยังไง นะครับขนมฝรั่งกุฎีจีนเขาบอกว่าเป็นขนมอย่างหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานตั้งแต่กรุงธนบุรี นะครับ โดยเป็นขนมที่อยู่คู่กับชุมชนกุฎีจีนนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับว่ามีคำว่ากุฎีจีนแล้ว นะ ชุมชนของ ชาวไทยเชื้อสายโปรตุเกสนะครับซึ่ง ตั้งอยู่ที่ใกล้เคียงกับโบสถ์ซังตาครูสนะครับ โบสถ์ ที่เก่าแก่ที่ อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ คุณ krukosit เคยไปมาแล้วโบสถ์สวยมากนะครับใครที่ ไม่เคยไปลองไปดูนะครับโบสถ์ซังตาครูสสวยมากนะครับ ขนมฝรั่งกุฎีจีนนะครับเป็น ขนมที่มีอิทธิพลมาจากโปรตุเกส นะครับเช่นเดียวกับขนมไทยหลายๆอย่าง นะไม่ว่าจะเป็นขนมตระกูลทองที่พวกเรารู้จักทองหยิบทองหยอดฝอยทองหรือลูกชุบนะครับ ซึ่งส่วนผสมหลักเนี่ย ก็จะก็จะพูดได้เลยว่า มีแป้งสาลีนะครับไข่เป็ดแล้วก็น้ำตาลซึ่ง ของพวกนี้นะครับ จะเป็น นะมาจากโปรตุเกสที่ใช้นะครับที่ใช้ตั้งแต่สมัย อยุธยามาละนะครับ นะประวัติศาสตร์บอกว่า ยุคกรุงศรีอยุธยาตอนกลางนะครับในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช นะตั้งแต่สมัยของ ท้าวทองกีบม้านะครับ คิดประดิษฐ์ขนมขึ้นมานะครับ นะโดยใช้วัตถุดิบที่ krukosit ได้กล่าวไป นะครับ ตีให้ขึ้นฟูนะครับโดยไม่ใช้ผงฟูหรือสารกันบูดนะ จากนั้นโรยด้วยลูกเกดนะครับ ลูกพลับ ฟักเชื่อมแล้วก็น้ำตาลทราย อย่างที่เห็นไปแล้วนะครับ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจาก ขนมของประเทศจีน สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นขนมไข่ นะฮะ โดยชาวจีนเนี่ย เมื่อรับประทานกับฟักฟักเชื่อมเขาบอกว่ารับประทานฟักเชื่อมแล้วจะเกิดความร่มเย็นเป็นสุข นะส่วนน้ำตาลคือความมั่งคั่งนะครับ ส่วนลูกพลับลูกเกดนะครับเป็นผลไม้ที่มีราคาแพงนะครับ จึงนำมาทำแล้วก็เทใส่แม่พิมพ์แล้วก็อบนะอบออกมานะใส่เข้าไปเดิมทีนะครับขนมฝรั่งกุฎีจีนนะครับ จะทำเฉพาะช่วงที่เทศกาลสำคัญเช่น คริสต์มาสเนาะ หรือเทศกาลสำคัญของชุมชนกุฎีจีนเขา นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ก็หากินง่ายขึ้นเพราะว่ามีการทำขายแล้วนะครับ จึงเป็นการที่ เรียกลูกค้าได้ดีเนาะจนดึงดูดความสนใจเขาบอกว่าจนเขาบอกว่า อ้อยจีนบางใหญ่อ้อยไทยบางคูวัด ข้าวหลามตัดวัดระฆัง นะขนมฝรั่งกุฎีจีนแม่เอ้ย นะอันนี้บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองของ อาหารพื้นถิ่นเนาะของ คน แถบ ชุมชนฝรั่งกุฎีจีนนะครับ ตอนนี้นะครับมีขายไม่มากแล้วนะครับมีขายน้อยรายมาก นะอันนี้คุณครู มีคุณครูนะครับซื้อมาฝาก นะครับ ก็ขอบคุณ คุณครูที่ซื้อมาฝากด้วยนะครับ วันนี้คุณครูก็เลยเอามาทานกับกาแฟซะเลย นะจะได้ ดูเข้ากันเข้ากัน นะครับ ดูเข้ากันอ่ะ เรามา เดี๋ยวคุณครู krukositจะลองชิมให้ดูนะครับ คงจะแจกท่านทานไม่ได้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะ นะ นะจะไกลเกินไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ควรบริโภคแต่น้อยเนาะเดี๋ยว จะ อ้วนนะครับ ระวังนะฮะโรคภัยตอนนี้ นะครับเดี๋ยวจะทานให้ดูอ่ะมาดูก่อนนี่ครับ นี่ครับจะมีอุ้ย เอ่อ มีความความนุ่มมากเลยนะครับ krukositทำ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 แตกไปหลายรอบแล้วนะฮะ นะครับจะมีลูกเกดเห็นไหมครับฟักเชื่อมลูกพลับนะครับ อยู่ข้างหน้าเนาะ คุณครูkrukositขออนุญาตชิมนะครับขออนุญาตชิมแต่ว่ารู้สึกว่าเป็น นุ่มมาก เป็นทรายมากเลยนะฮะ ขออนุญาตใช้มือด้วยนะฮะ อืม มีความนุ่มนะครับ นะ ขออนุญาตทานคู่กับลูกเกด นะครับ ลูกพลับนะฮะ นะครับร้านที่ซื้อมาก็ เป็นขนมที่ไม่หวานมากนะครับก็เหมาะ นะกำลังดีนะครับสำหรับคนที่ จะ ลดความอ้วนเนาะ นะครับแต่ขนม นะขนาดใหญ่มากนะ ก็ วันนี้ ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้พอนะครับครูkrukositจะได้กินต่อนะฮะ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ นะพบกันใหม่คลิปหน้า กับ krukosit chanel เช่นเคย นะครับ สวัสดีครับ